ก้อยหน่อไม้จ้าพี่น้องจ้า อืม ก้อยหน่อไม้หน่อ เอามาทุบๆจ้าพี่น้อง
ก้อยเองนี่จ้ะพี่น้อง
ก้อยเอง
แม่เพ็ญก้อยเองจ้ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า
ก้อยหน่อไม้หน่อไม้ต้มจ้า ต้มเป็นหน่อแล้วเรามาแกะเปลือกออกแล้วเราก็ก้อยเนาะพี่น้อง อันนี้ได้หมูยอ หมูยออุบล
จ้ะแม่
สิว่าจั่งใดลูกค้า เอฟ ซี บ่จ้า
จ้ะ
เอามาฝากจ้ะพี่น้องสองแท่งจ้า ลูกค้าผู้เพิ่นฮักอะเนาะแม่นบ่แม่
จ้ะ
มาแซ่บๆนำกันกินกับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องมา
กินกับข้าวเหนียวคือเก่าล่ะพี่น้อง ปอกเลยนะจ้ะ
จ้า ไปเจียวน้ำปอก
บ่ได้เอามีดมาปาด
แม่น ได้มะนาวมาพร้อมจ้ะพี่น้อง
เครียดจั่งใดเนาะบัดพี่น้อง <coughs> โอ้ยกระเทียมบักใหญ่จ้ะ
สมองเลยจ้ะ
ขาดูด้วยเนี่ย
อืมรอบหน้า นะ
ออกมาแล้วพี่น้อง
มันน้อยจ้ะ
มาแล้วจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ อร่อยบุญ
ได้บางน้ำไหม
จ้ะพี่ใส่
อืม
เดี๋ยวแม่มาละ อยากคุย
ก้อยหน่อไม้แบบนี้ก็แซ่บเนาะ
อ่ะ
ทุบเอาพี่น้อง ต้มเป็นหม้อเรามาทุบเอาจ้ะ
อืม แซ่บเลยมาก ซุปยำใดก็แซ่บยำนั้นก้อยยำใดก็แซ่บยำนั้นนะจ๊ะ หน่อไม้
อืม หอมแบบ หอมจ้ะ ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะ เอาหมูยอมาฝาก ตำใส่พริกดิบจ้ะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ก้อยใส่บักนาว กินข้าวกับหน่อไม้ยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะ โอ้ เนี่ย น้องเลิกไป
เลิกแล้วครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เรื่องหยังมาฝากแม่ไปเนาะ อันนี้มันจะใส่ ลากไปพริก
จ้ะ
อืม
จ้ะ เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อืม ดินก็คุณของเรา เนาะ กินไปกินมาก็เผ็ดแต่ละแม่
จ้า
อ่า
ไม่มา ไม่มานะ
หนูจะไปไหนนี่
กวนอ่ะ แม่แกงกะทิไปหั่นให้มันตักออกมากินแล้วลูก
เสียบ
ไม่เอานะ แม่ตีนะ
เดี๋ยวก็ชนกล้องแม่
ไม่เอานะ
แล้วก็ต่ำกล้องด้วยพี่น้อง ผมจับ โอ้ย เสียบกันสู้พี่น้องเสียบ เผ็ดกับเผ็ดกระสู้จ้ะ โอ้ยเผ็ดอะไรก็บอกเผ็ดบ่ถือจ้ะ ได้ยินบ่พี่น้อง ใช่สิค่ะ
จะไม่ลูกๆจ้ะ กินมาหมดทุกอย่าง มันหนองไส้บ่ ขอน้ำเลยครับ
ล้างเขา
อืมครับ
อืม ขอบคุณจ้ะ โอ้ย เสียบค่ะพี่น้องจ้า เสียบก็เสียบเผ็ดก็เผ็ด
บ่เผ็ดจะบ่แซ่บ
กินตอนแรกก็บ่เผ็ดเลยพี่น้อง กินไปกินมามันเผ็ดจ้ะ
พี่น้องจ้ากินบ่สุภาพกินบ่เรียบร้อยกินส่วนรวด ขอไปหลายๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า เข้ามาแล้วก็เบิ่งคือเก่าแหล้วเนาะ
จ้ะ
<laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะจ้ะพี่น้องจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเลยจ้ะพี่น้องที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบ เฮ็ดคลิปลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้ะไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ